เดี๋ยววันนี้เราจะพามาสัมภาษณ์ลูกค้าที่ได้ทำการติดตั้งบานประตูหน้าต่างกับเราไปนะคะ ไปชมกันเลย ค่ะเดี๋ยววันนี้จะต้องขอรบกวนเวลาคุณกันสอบถามคำถามจากทาง K Space Solution สักสองสามข้อนะคะ
ได้ครับ
ค่ะอย่างแรกเลยเนี่ยพอเข้าบ้านมารู้สึกว่าบ้านสวยแล้วก็ดูโปร่งมากเลยค่ะ ไม่ทราบว่าหลังจากที่ติดตั้งไปเนี่ยคุณกันชอบมุมไหนของบ้านเป็นพิเศษไหมคะ
ก่อนอื่นขอบคุณครับที่ชมบ้านสวย จริงๆชอบทุกมุมโดยเฉพาะเป็นมุมเนี้ยเป็นมุมโปรดของที่บ้านชอบปลูกต้นไม้ แล้วก็มีอีกหลากหลายมุมที่ที่ได้ตัวเฟรมมาแล้วทำให้บ้านดูสวยขึ้นครับ
หลังจากที่ติดตั้งไปแล้วเนี่ยไม่ทราบว่าคุณกันได้เจอปัญหาฝนตกแรงหรือว่าช่วงที่แบบมีการรดน้ำต้นไม้แล้วก็เจอปัญหาน้ำรั่วซึมเข้าบ้านบ้างไหมคะ
ก่อนอื่นเลยบ้านหลังนี้ตอนที่ติดเฟรม ติดตั้งแต่ฝนใหญ่เมื่อปีที่แล้วแล้ว ก็ไม่มีปัญหาเรื่องซึมเลยแม้แต่แม้แต่ครั้งเดียว รดน้ำต้นไม้อะไรก็ปกติครับตามเฟรมตามอะไรพวกนี้ก็ระบายน้ำได้ดี
ค่ะและที่เป็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่า K Space Solution เนี่ยจะมีมาตรฐานการยิงยาแนวที่ดีด้วยค่ะ สุดท้ายนะคะเราจะสอบถามเกี่ยวกับความประทับใจของลูกค้าเกี่ยวกับการให้บริการ และการติดตั้งของ K Space Solution ของเรา มีคอมเมนต์หรือยังไงให้กับทางเราบ้างคะ
ก่อนอื่นขอขอขอบคุณแล้วก็ชื่นชมทีมทีมครับคือคุยกับทางทีมเนี่ยตั้งแต่ประมาณปีสองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ประมาณนี้ผมจำไม่ได้ละแต่ว่าก่อนจะติดตั้งเนี่ยประมาณปีนึงให้คำปรึกษาอย่างดี มาตลอดแล้วก็พอจนมาถึงวันติดตั้งก็ประทับใจตรงที่ว่าช่างที่มาติดตั้งก็ดูเป็นมืออาชีพใช้ของดีละเอียดไม่ได้เร็วนะแต่ว่าละเอียดแล้วก็พอติดตั้งมาเป็นอะไรต่างๆก็ใช้งานได้ดีตามที่ตามที่คาดหวัง
ค่ะและเนื่องในโอกาสปีใหม่นะคะ ทางเราก็ได้มีการมอบกระเช้าเป็นของขวัญปีใหม่ให้ทางคุณกันด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณกันด้วยนะคะ
ครับ
ที่เสียสละเวลามาให้สัมภาษณ์กับเรา
ครับ ได้ครับ
และสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการติดตั้งบานประตูหน้าต่างสวยๆแบบนี้ ก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ K Space Solution นะคะ